ต้นฉบับคลิปจาก Devil Artemis ให้เสียงภาคไทยโดยกระโดครับผม Dragon ball Z ศึกเซลเกม ตอน เซลกับการถ่ายหนังสัตว์ประหลาดไคจูถล่มเมือง
เซลกล้องพร้อมละ
โอเค เฮ้ย เตรียมตัวถ่ายหนังกันได้แล้ว นี่เป็นฉากเปิดตัวของแกเล็กตะโกนให้สุดเสียง ผู้ดาวเต่าเตรียมพร้อมนะเล็กแกพร้อมหรือยัง
ได้เลย
พร้อมแล้ว
เยี่ยม งั้น3 2 1 action
แล้วสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นกลางเมืองพร้อมกับส่งเสียงคำราม
ห้อง
โอตามาดุจุงเบย
cut ไว้ ไอ้เล็กมึงทำบ้าอะไรเนี่ย กูบอกให้มึงคำรามไง
ก็คำรามแล้วไง
คำรามพ่อมึงสินี่มึงเป็นไดโนเสาร์หรือหมาพุดเดิ้ลเนี่ยแค่เห่ากับคำรามมึงก็ยังแยกไม่ออก เอาใหม่เดี๋ยวนี้เลยเล็ก เอาให้น่ากลัวด้วย
ได้เลยห้องกลัวกูสิ
เฮ้ย cut ไว้ กูบอกให้มึงคำรามไม่ใช่เห่าไอ้เล็กคำรามให้น่ากลัวนะเป็นไหม และที่สำคัญสัตว์ประหลาดเชี่ยอะไรพูดภาษาคนได้ กูถามจริงนะกบ มึงไปเอามันมาจากไหนเนี่ย
เอาก็วันก่อนมึงบอกอยากถ่ายหนังหนึ่งก็ซิล่าเองไม่ใช่เหรอ ก็ไอ้นี่แหละเข้าสุดแล้วไม่ต้อง cast เลยด้วย
เฮ้ยงั้นเอาใหม่อีกรอบเล็ก
ข้าไม่ชอบทรายมันล้วนและหยาบแล้วมันก็เข้าไปทุกที่ท่านประเมินพลังของข้าตามไปท่านอาจารย์
cut ไว้ cut ไอ้เล็กกูบอกให้มึงทำตัวน่ากลัวไม่ใช่ทำตัวเป็นดาร์ธเวเดอร์จากหนังเรื่อง Star Wars ไม่ต้องมาทำหน้ามึงไม่ใช่อนาคินสกายวอล์กเกอร์อย่าเลียนแบบเขาหนังเขาเสียหมดไอ้เวรเอ้ย
แต่ดาร์ธเวเดอร์ฆ่าเด็กน่ากลัวมากเลยนะ
แล้วไงยังไงผู้ชายส่วนมากก็ฆ่าเด็กด้วยการชักว่าวอยู่แล้ว
แต่อนาคินใช้ Force Lightning ได้ด้วยนะ
ฮะ Force Lightning เหรอมึงอย่ามาตลกที่ใช้ได้นะคือจักรพรรดิเผ่าปะเทนไม่ใช่อนาคินเว้ยไม่รู้เรื่องเราเอามาพูดมั่วซั่วเดี๋ยวไฟเขาก็กระเทิบมึงหรอก
ไม่จริงๆอนาคินใช้ได้
มันจะใช้ได้ไม่ได้ก็ช่างเลยแต่ถ้ามึงยังไม่คำรามแล้วกูจะยิงมึงทิ้งเดี๋ยวนี้แหละไอ้เล็ก
โอเคคำรามก็ได้
ใช่แบบนี้แหละเสียงแบบนี้แหละที่กูอยากได้ใช่แบบนั้นเลยเล็กนี่แหละที่กูอยากได้เอาล่ะเตรียมตัวถ่ายจริงผู้เดาเตาพร้อมนะ
พร้อม
เยี่ยมเอาล่ะเล็กขออีกทีหนึ่งนะเอาแบบเมื่อกี้เลยเอาแบบเท่ๆแบบเมื่อกี้เลย
และแล้วสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นกลางเมืองพร้อมกับคำรามอย่างดุดัน
เหมียว
อาจารย์แม่ควรเจ็บจุงเบยครับเล็กกูบอกให้มึงคำรามไงนี่มึงทำบ้าอะไรอีกเนี่ย
เล็กลืมวิธีคำรามไปแล้ว
ลืมเตี่ยมึงสิมึงเป็นไดโนเสาร์นะไม่ใช่ปลาทองความจำสั้นอะไรขนาดนั้นเอาใหม่เลยไอ้เล็กเอาใหม่ให้มันน่ากลัวกว่านี้เอาเริ่ม
เหมียวกลัวเกาจิ
คัดไว้กูบอกให้มึงคำรามไม่ใช่ร้องเหมียวไอ้เล็กมึงเป็นไดโนเสาร์นะไม่ใช่แมวเปอร์เซียและเป็นสัตว์ประหลาดหาอะไรพูดภาษาคนได้วะกูไม่ไหวแล้วกูไปจับชาวไซย่ามาแสดงหนังเป็นของดีไหม
มันก็ดีนะแต่ว่าเราจ่ายค่าตัวมันไปแล้วนะแบบนั้นเราก็จ่ายค่าตัวมันฟรีอะดิ
เฉยเอาใหม่เอาให้น่ากลัวด้วย
ข้าไม่ชอบทราย มันล้วนและหยาบทำให้ผิวหนังแสบแล้วมันก็เข้าไปทุกที่
ครับนั่นมันก็บทพูดของอนาคินสกายวอล์กเกอร์จากหนังเรื่อง Star Wars นี่วะแล้วนั่นมึงไปเอา lightsaber มาจากไหนวางลงเดี๋ยวนี้เราถ่ายหนังสัตว์ประหลาดกันอยู่มึงเข้าใจไหมว่าหนังสัตว์ประหลาดอะ
ก็เลยคำรามไม่เป็น
ไม่เป็นเชี่ยอะไรเมื่อกี้มึงยังทำอยู่เลยเล็ก
เซลใจร้ายกับเล็กเล็กไม่อยากแสดงแล้ว
ฮะไม่อยากแสดงเหรอแต่กูจ่ายค่าตัวมึงไปแล้วเพราะฉะนั้นมึงต้องแสดงต่อให้มึงไม่เต็มใจเข้าใจไหมไอ้แย่ยักษ์หุบปากแล้วก็ไปแสดงต่อ
ก็เล็กไม่อยากทำใครจะทำไมอะฮะ
โอ้ไม่อยากทำเหรอเหมือนลูกตะโกสักเม็ดไหมมึงจะแสดงแล้วมึงจะตาย
โอเคเล็กยอมแล้ว
ใช่แบบนั้นแหละก็แค่เนี้ยไอ้จิ้งเหลนเวน